พบกับช่องส้มป๊อกลำเพลิน Official นะคะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตถ่ายลงช่องนะคะ เป็นไงจำหนูได้ไหม
ครับสวัสดีครับ
จำหนูได้ไหม
น้องส้มป๊อก
เอ๊ะจำได้นะ
น้องส้มป๊อก น้องส้มป๊อก
ค่ะ
เป็นไงครับ
ค่ะ สบายดีค่ะ
อ่าไปอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะใช่ค่ะ
ไปดังเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ปังปัง อืม
เคยแบบว่าเขาเรียกนะเคยทำขวัญนาคด้วยกันนะคะ
<laughs> เออ
<laughs> อันนี้คุณอาสกลนะคะที่ส้มป๊อกนะคะ
อ่า
เคยไปทำขวัญนาคด้วยกันนะคะ
ลูกศิษย์พ่อพราหมณ์ระเบียบนี่ลูกศิษย์พ่อพราหมณ์ระเบียบ
ค่ะลูกศิษย์พ่อพราหมณ์ระเบียบนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะเดินไปหาอาจารย์นะคะ
อันนี้เป็นโฆษกบอกบุญอยู่กองในการที่วัดนี่
ค่ะ ฝากเข้าไปติดตามช่องส้มป๊อกลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูลงในช่องหนูนี่แหละ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะมี
ทีนี้มาชมมาชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงชมน้องส้มป๊อก
ค่ะ
ที่วัดแม่ย่าซอมบ้านป่าตะแบกตำบลคลองหาดอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวหนูไปหาอาจารย์ระเบียบแป๊บนึงแล้วกันนะคะ
ครับ
ขออนุญาตนะคะ วันนี้มาเยือนถึง เขาเรียกว่าอ่าจะว่าใกล้บ้านก็น่าจะใช่นะคะ แต่ว่า มันก็คนละจังหวัดอยู่นะคะ นี่อยู่จังหวัดสระแก้วนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศวัดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไปไหว้นะคะ พระพิฆเนศนะคะ มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปไหว้แม่ย่ามานะคะ ค่ะ ไปไหว้แม่ย่ามานะคะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้ว เดี๋ยว จะพาไปหาอ่า อาจารย์ระเบียบนะคะ เป็นอาจารย์นะคะ ที่ส้มป๊อกนะคะทำขวัญนาคนะคะ อยู่กับอาจารย์นะคะ ก็ เป็นลูกศิษย์เลยนะคะ เป็น ลูกศิษย์อาจารย์นะคะ เดี๋ยวดูนะคะ ได้ยินเสียงอาจารย์แว่วๆนะคะ ได้ยินเสียงอาจารย์แว่วๆ นี่เหมือนจะเจอแล้ว ไม่ได้เจอกันนานมากค่ะ ไม่ได้เจอกันนานมาก ส่วนมากก็ นะคะ ปกติก็จะไปทำขวัญนาคกับ อาจารย์นะคะ ดีใจมากค่ะวันนี้นะคะ ก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะคะ ที่ส้มป๊อกนะคะ เคยไปทำขวัญนาคนะคะ แล้วก็ อ่าส่วนมากนะคะอ่าที่วัดแม่ย่าซอมนะคะ ส้มป๊อกก็จะมาร่วมพิธีต่างๆนะคะ เวลาเขามีแบบว่าทำพิธีต่างๆนะคะ
แต่การทำบุญนั้นก็ขอให้เราตั้งจิตอธิษฐานการตั้งทำเราเราก็ต้องตั้งใจ เห็นว่าไม่ว่าเราจะทำบุญมากน้อยหรือว่าจะเป็นร้อยช่าง
นี่ค่ะเสียงนี้ใช่เลยค่ะ
ขอให้เราได้คุกเข่านั่งตั้งจิตอธิษฐาน
เสียงนี้นี่ใช่เลย
ให้ตั้งจิตอธิษฐานขอพระศรีจีรัตน์จักรวาลจงเล็งเห็นเป็นพยานประทานพร เทพเทวา
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ ขออนุญาตถ่ายคลิปลงช่องนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ฝากติดตามช่องส้มป๊อกลำเพลิน Official ด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
จ้า
ส้มป๊อกเดี๋ยวเอมาลำที่แม่ย่าปะเนี่ยต้องมาลำนะ
ตรงไหนคะอ๋ออ๋อทาง
ต้องใช้ไม้ใช้อะไรป่ะ ไม่
เอ่อต้องต้องแจ้งทางทางทางวงอีกทีนะคะ
ไม่ท่านจะใช้เดี๋ยวต้องบอกผมจะได้เตรียมไม้ไว้หนูนะ
อ๋อ
บอยบอยบอย
อ๋อแต่เดี๋ยวทางเอ่อทางคณะครูทางวงเขาเขาจัดเตรียมแล้วว่าเอาใครมาลำอะไรบ้างค่ะ
เดี๋ยวลองดูดู
ได้
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคนจะได้เอาไม้ไปเตรียมไว้หนูตอนที่จะมาลำอะไรอ่ะ
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูสอบถามให้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมาบอกบอย
ได้ค่ะ ไม่เจอกันนานเลยนะคะโห <laughs> เป็นไงสบายดีนะคะ
สบายดี
<laughs> สมบูรณ์ดีค่ะ
ก็เดี๋ยวดูอยู่ตลอดดูอยู่ตลอด
ค่ะ
แฟนคลับเยอะนะ
นี่นะคะเป็นถือว่าเป็นอาจารย์นะคะ ที่ฝึกสอนส้มป๊อกนะคะ ในการทำขวัญนาคนะคะ
ดีใจดีใจด้วย
<laughs> ก็เรียกว่าหาไปหาประสบการณ์นะคะประสบการณ์หลายด้านนะคะ <laughs> อาจารย์มาตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
มา เที่ยงกว่าลงบ่าย
อ๋อ อันนี้คือเขาจะมีพิธี อะไร
ทุ่มครึ่ง
อ๋อทุ่มครึ่งนะคะทุ่มครึ่งจะมีพิธีนะคะ
เททองหล่อพระเวลาทุ่มครึ่ง
เวลาทุ่มครึ่งนะคะ
เททองหล่อพระ
ค่ะ
ท่านใดที่มีจิตใจศรัทธาที่จะร่วมหล่อพระก็เดี๋ยวมาเป็นเจ้าภาพทองกันมาเป็นเจ้าภาพเงินนะ และแต่ประศรัทธาเอาแล้วก็ลงแล้วนะยังไม่ลงอีก
มาโอ้ย
สวัสดีค่ะ
หลายคนแล้วว่าเขาเข้าเฝ้าย่าแล้วเนี่ย เอาประกาศประกาศนะเอาท่านใดที่มีจิตใจศรัทธาท่านใดที่มีจิตใจศรัทธาที่นะ อาจจะเข้าเฝ้าย่าเดี๋ยวย่าจะประทับทรงแล้วนะจะมีร่างทรงนะคุณพระอรนะ หรือว่าคุณปู่ที่อุทิศกายสังขารให้กับย่าได้ลงมา
นี่แหละค่ะส่วนมากนะคะอาจารย์ก็ จะคอยนะคะเป็นพราหมณ์พิธีนะคะเป็นพ่อพราหมณ์พิธีคอยพูดคอยอะไรเกี่ยวกับงานมงคลนะคะ
สำหรับท่านใดที่มีจิตใจศรัทธาที่อาจจะ
ถ้าใครนะคะอยากจะติดต่ออาจารย์นะคะ ทำขวัญนาคหรือว่าเกี่ยวกับพราหมณ์พิธีบวงสรวงต่างๆนะคะ ติดต่อผ่านส้มป๊อกได้นะคะ
ก็จะประทับทรงแม่ย่านะสำหรับท่านใดที่จะไปขอพรบารมีนะได้ปรึกษาหารือนะเรื่องการลงทุนการค้าการขายหรือปรึกษาหารือเรื่องอะไรนะ เดี๋ยวไปพูดคุยกับแม่ย่าได้เลยเดี๋ยวท่านจะลงลงประทับทรงแล้วนะไปที่วิหารแม่ย่าเลยครับไปที่วิหารแม่ย่าเลยนะหรือจะให้ย่าลงนะเมตตาเพราะว่าตอนนี้ ท่านพระครูสังรักษ์นำชัยโชติระโตก็ปิดแล้วนะ ปิดการลงนะ เมตตาสาริการิ้นทองนะเพราะว่าตอนนี้ ทางพยาบาลหรือหมอท่านก็สั่งให้ท่านพระอาจารย์นั่งน้อยๆหน่อยนะให้พักผ่อนเยอะๆเพราะท่านเป็น กระดูกทับเส้นอยู่นะก็ทางโรงพยาบาลก็ได้ทำการผ่าตัดก็ให้พัก ผ่อนมากๆหน่อย แต่นี่ด้วยศรัทธาของลูกศิษย์ลูกหานะที่มาแล้วก็อยากจะลงนักหน้า ทองลงนักเมตตาลงสาริกาลิ้นทอง ท่านก็ทำให้ทีนี้การทำของท่านพระอาจารย์แต่ละคนนั้นต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นร้อยนี่ก็คงจะนั่งไม่ไหวละนะคงจะนั่งไม่ไหวก็ต้องขออภัยสำหรับท่านที่จะลงนะหน้าทองนะ ก็ต้องขออภัยนิดหนึ่งนะครับก็คงจะงดไว้เพียงเท่านี้นะ และเดี๋ยวจะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์ใหม่มานะพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์ใหม่มาก็จะ เป็นตัวแทนท่านก็จะให้มีพิธีอีกนะถ้าจะถ้ามีองค์ใหม่มานะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็ขอเรียนเชิญบรรดาพ่อแม่พี่น้อง บรรดาท่านสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายนะเดี๋ยวมาร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระกันนะ หรือว่าถ้าเราจะไปบูชาขอพรบารมีนะ องค์ท้าวเวสสุวรรณโนท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ก็มารับ ดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัยสีแดงนะก็จะมีน้ำแดงมีน้ำ ดอกไม้ธูปเทียนให้เราได้ตั้งจิตอธิษฐาน ชุดหนึ่งแล้วแต่ศรัทธาลูกชุดหนึ่งแล้วแต่ศรัทธาอธิษฐานใส่ตู้เลยนะลูกนะอธิษฐานใส่ตู้เลยนะ ไปขอพรบารมีท่านไปขอโชค
หนูพูดเร็วลิ้นรัวแล้วค่ะตอนนี้
เพราะว่าท่านเป็นเทพเจ้าแห่งมหาโชคลาภนะ